ล่าสุดมาแล้วแจ้งเตือนกลุ่มเปราะบางเดือนกรกฎาคม 68 นี้ ตารางเงินเข้า ผู้สูงอายุ 700 ถึง 1,200 บาท ถ้วนหน้าผู้พิการ 1,000 บาทได้เมื่อไหร่ ฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ค่ะ และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้เป็นเงินของกลุ่มเปราะบางรอบใหม่ เดือนกรกฎาคม 2568 นี้ห้ามพลาดเลยทีเดียว ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคม 2568 นั้น กลุ่มเปราะบางนะคะได้รับเงินกันวันไหนนะคะสำหรับการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบาง ทางกรมบัญชีกลางนะคะ เตรียมโอนเงินให้ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของกลุ่มเปราะบางมีด้วยกันถึง 3 กลุ่มนะคะ ก็คือผู้สูงอายุนะคะ ผู้พิการและเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนั่นเองค่ะ ในส่วนของใครที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าในส่วนที่ทางกระทรวงคลังแจ้งนะคะว่าคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบแล้วที่จะเพิ่มวงเงินให้กับผู้สูงอายุเป็น 700 ถึง 1,250 บาทแบบขั้นบันไดนะคะ รวมไปถึงผู้พิการที่จะได้รับถ้วนหน้านะคะ คนละ 1,000 บาทค่ะ ซึ่งก็จะอธิบายแบบนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ คาดว่าน่าจะได้รับในเดือนตุลาคม 2568 นี้นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้นะคะ ก็ต้องคอยติดตามคอยเกาะติดนะคะสำหรับการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนั่นเอง ในส่วนของเดือนกรกฎาคม 2568 นั้น กลุ่มเปราะบางนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุยังได้รับวงเงินเดิมแบบขั้นบันไดก็คือ 600 ถึง 1,000 บาทนั่นเองนะคะ อายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทค่ะ ส่วนผู้พิการนะคะได้รับ 2 กลุ่มนะคะ ก็คือต่ำกว่า 18 ปีรับ 1,000 บาท และอายุมากกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 800 บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของกลุ่มผู้พิการนะคะ ผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนี้นะคะ หากใครมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นผู้พิการที่มีรายได้น้อยด้วยนั่นเองนะคะ จะได้รับเงินของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 บาทนะคะ ทุกวันที่ 20 นั่นเองค่ะ ก็เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้นะคะ ในส่วนของเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนะคะ ก็รับอยู่ที่ 600 บาทค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นตารางการจ่ายเงินของกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะคะ ทางช่องคอยเกาะติด การเพิ่มเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการอยู่นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าทางช่องจะรีบนำข่าวสารมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบแน่นอน ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามการเรื่องเงินอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน 10,000 บาทนะคะ ที่ทางรัฐบาลประกาศเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเลยนะคะณตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามาเลยนะคะ แต่ยังไม่มีการประกาศยกเลิกโครงการนะคะ ซึ่งแสดงว่ากลุ่มเฟส 3 ก็คืออายุ 16 ถึง 20 ปี และกลุ่มเฟส 4 ที่อายุ 21 ถึง 59 ปี ที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนั้นยังมีลุ้นนะคะ ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะได้หรือไม่จะมีการแจกต่อหรือยกเลิก รวมไปถึงกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่ได้ลงทะเบียนใดๆเลยนะคะ กลุ่มนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ เพราะไม่มีเงินด้วยนะคะ และก็ไม่มีสมาร์ทโฟนเข้าไปลงทะเบียนรับเงินกับเขานะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ต้องคอยเกาะติดและก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ว่าทางรัฐบาลจะมีเงินมาแจกต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ทางช่องก็คอยเกาะติดมาฝากเหมือนกันนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะคะ ถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ซึ่งณตอนนี้นะคะ ในส่วนของรัฐบาลที่ แจกเงินนะคะ ก็จะมีโครงการใหม่ที่ทางรัฐบาลได้เคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของผู้ประกอบการก็สามารถลงทะเบียนได้แล้ว ในส่วนของกลุ่มประชาชนรอลงทะเบียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี้นะคะ ในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง ได้รับสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดนะคะ ทางช่องก็ได้อธิบายไปบ้างแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะ มี 500,000 สิทธิเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com นั่นเองค่ะ ในส่วนของรายละเอียดพ่อแม่พี่น้องก็สามารถไปฟังย้อนหลังได้นะคะสำหรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องที่อยากทราบรายละเอียดจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องก็สามารถไปฟังที่ทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ได้โพสต์คลิปลงนะคะ เพราะคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ได้โพสต์รายละเอียดนะคะ และน่าเชื่อถือได้นั่นเอง ในวันนี้นะคะก็อัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้หากใครนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินจากทางรัฐบาล หรือสิทธิสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีคนสนใจเยอะที่จะรอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนปี 2568 นะคะ ก็มีการประกาศเลื่อนออกไปเหมือนกันนะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะลงทะเบียนรอบใหม่ได้ในเดือนกันยายน 2568 นี้ จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะสำหรับรายเก่าที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 อยู่กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ มีสิทธิพิเศษไม่ต้องลงทะเบียนแต่จะมีการนำรายชื่อไปคัดกรองว่ายังตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอยู่หรือไม่นั่นเอง ส่วนรายใหม่หรือกลุ่มตกหล่นต่างๆนะคะ ที่ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นั้น และอยากลงทะเบียนก็รอลงทะเบียนกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ